นอกจากที่เราจะทำกาแฟทำเครื่องดื่มแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของความสะอาดครับ อร่อยกับบอยสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เราจะมารีวิวแกะกล่องกันจริงๆนะครับ ซึ่งพัสดุห่อนี้ที่ตั้งตรงหน้าผมนี้นะครับก็คือ เครื่องดูดฝุ่นนั่นเองครับ แล้วเจ้าเครื่องดูดฝุ่นมันเกี่ยวอะไรกับการทำกาแฟนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเกี่ยวเนื่องโดยตรงเลยนะครับกับการทำกาแฟ เพราะเราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยทำความสะอาดบริเวณที่เราทำงานนะครับ ถ้าใครที่เปิดร้านเปิดคาเฟ่ก็คงจะรู้ดีว่าเราต้องทำ bar ของเราให้สะอาดอยู่เสมอ หรือแม้กระทั่งที่บ้านเราเองเราก็ต้องดูแลทำความสะอาดบริเวณที่เราทำอาหารทำเครื่องดื่มใน bar ในครัวนะครับ ซึ่งยิ่งถ้าเราทำกาแฟเนี่ยพวกผงเศษเล็กๆของกาแฟนะครับ มันก็จะตกอยู่ตามพื้นนะครับบนเคาน์เตอร์ bar แล้วก็ตามซอกตามมุมต่างๆ ซึ่งบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่าถ้าไม่มีเครื่องดูดฝุ่นมันก็จะทำความสะอาดได้ยากขึ้นครับ แต่ก่อนที่เราจะไปแกะดูเครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้นะครับ เราก็มาดูอุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้คู่กับ bar ของผมเสมอโดยเฉพาะกับเครื่องบดกาแฟหรือว่าอุปกรณ์กาแฟอื่นๆ ก็คือ แปรง ทำความสะอาดนั่นเองครับเจ้าแปรงสองอันนี้ที่ยกตัวอย่างมาให้ดูก็คือเราใช้ปัดคราบผงเศษกาแฟที่ติดตามซอกตามมุมต่างๆ ซึ่งต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราถึงต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นเข้ามาช่วยครับ เอาละเมื่อพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือแกะกล่องรีวิวพร้อมๆกันเลยครับ ก็เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ Deerma นะเป็น เครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับ ที่ผมสั่งมาจาก Lazada นั่นเองครับ เพราะว่า ผมมีคูปองส่วนลดอยู่นะครับจำไม่ได้แล้วว่าได้มาจากไหนเพื่อนชวนหรือว่าเล่นเกมอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ วันนี้เลยลองสั่งทางฝั่ง Lazada บ้างนะครับ ของดีๆในในฝั่งของ Lazada ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เอาเป็นว่าเราก็ได้ทั้งสองค่ายนั่นแหละนะ โอเค แกะกล่องออกมาแล้ว ขออนุญาตวางตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหัวสำหรับหัวเล็กๆสำหรับดูด ทั่วไปนะครับ หัวเล็กๆสำหรับดูดทั่วไป อันนี้คิดว่าน่าจะถอดได้ อ๋อโอเค นะครับ ตรงนี้เป็นแปรง นะ ถ้าเราเลื่อนหุบลงมาแบบนี้นะครับ ในตำแหน่งนี้ก็จะเป็นหัว เฉียงเฉียงหัวธรรมดาทั่วไปที่เราเอาไว้ซอกซอนตามซอกตามมุมตามพื้นต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหัวแปรงเนี่ยก็จะเอาไว้ ตามร่องหรือว่าเอาไว้ทำความสะอาดที่เป็นคราบสกปรกเป็นฝุ่นเป็นผงต่างๆนะอันนี้โอเค จากนั้นอันนี้ก็จะเป็นท่อ ยาวนะครับอันนี้เป็นท่อยาวที่ ไว้ต่อกับตัวเครื่องนะครับในกรณีที่เราจะดูดพื้นดูดสิ่งสกปรกด้านบนเพดานอะไรประมาณนั้น มีอะไรมาให้อีก นะเรามาดูทีละชิ้นส่วนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวแบบนี้ครับโอ้โห นี่เลยหัวนี้สำคัญพ่อบ้านใจกล้าอย่างเราชอบมากนะครับหัวนี้ไว้ทำความสะอาดพื้นครับ ก็ ถูไปตามพื้นตามพรมได้เลยนะครับก็มี แปรงสองแบบสามแบบนะก็ถือว่าดูอเนกประสงค์น่าใช้งานทีเดียวนะครับโอเคมีอะไรมาให้อีก มีสายชาร์จโอเคครับ สายชาร์จเป็นสายชาร์จ ธรรมดานะครับสายชาร์จธรรมดาทั่วไปคล้ายๆกับสายชาร์จ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือมือถือรุ่นเก่านะเป็นจุกกลมๆแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาเป็นว่ามีสายชาร์จมาให้แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็มีตัวเครื่อง มีตัวเครื่องนะครับมีป้าย ห้อยมาให้ด้วยนะก็จะบอกถึงการใช้งานคร่าวๆแล้วก็ความสะดวกในการใช้งาน เป็นไงครับโอ้โหหน้าตาสวยงามเป็นสีน้ำเงินนะครับตัดกับสีทอง ดู body ดูแน่นหนานะครับ body ดูแน่นหนาน้ำหนักก็ น้ำหนักก็กำลังดีนะครับพอดีมือเลยล่ะเท่าที่แกะกล่องดูคร่าวๆก็สวยงามน่าใช้เลยทีเดียวครับคือต้องบอกว่าเห่อะมากเลยนะของเพิ่งมาถึงเมื่อช่วงบ่ายแก่ๆวันนี้เองนะครับแล้วก็ผมกลับมาถึงบ้านตอนเย็นก็ มาแกะเลยนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหัวค่ำนะครับที่ถ่ายคลิปนี้ตัวปุ่มนะครับตัวปุ่มตรงนี้ บอกว่าให้กดแช่ไว้ นะกดแช่ไว้เพื่อที่เครื่องจะได้เปิดนะ ว้าว สั่งแล้ว ผมมีปรับเบา อ๋อโอเคครับคร่าวๆนะครับที่ผมเพิ่งลองกดนี่เลยก็คือมีความแรงสองระดับ นะครับเท่าที่เพื่อนๆได้ยินเสียงเมื่อสักครู่นะครับโดยใช้วิธีการ กดแช่ไว้หนึ่งครั้งก็เปิดเครื่องนะครับกดอีกทีหนึ่งก็เป็น ระดับที่แรงขึ้นแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็คือปิดเครื่องนั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาลอง จริงๆจังๆดีกว่าครับ หลักๆในการทำความสะอาด bar กาแฟนะครับ นอกจากเครื่องชง นอกจากซิงค์น้ำเคาน์เตอร์ ความสะอาดทั่วไปเนี่ย ตรงจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนมักจะหลงลืมก็คือการทำความสะอาดเครื่องบดกาแฟครับ ในทุกๆวันนะครับ ตอนที่เราปิดร้านเราควรจะเคลียร์เมล็ดกาแฟออกจากโถให้เรียบร้อย แล้วก็ทำความสะอาดที่บดกาแฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องทำความสะอาดจุดไหนตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละเครื่องเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ว่าก็จะ มีหลักการมีวิธีทำความสะอาด คล้ายๆกันนะครับ ไปดูกันเลย เครื่องบดกาแฟ นะครับ หลังจากที่เราถอดโถเรียบร้อยแล้วในทุกๆวันแนะนำว่า ให้ถอดออก เอาเมล็ดออกจากโถแล้วนำโถกาแฟไปล้างนะครับ เอาไปล้างผึ่งให้แห้งแล้วก็ใช้ในวันต่อไปนะครับ ล้างทุกๆวัน เพราะว่ามันจะมีพวกคราบเศษกาแฟกลิ่นต่างๆ จะติดค้างอยู่ในโถ นะครับ ก็นำไปล้างทำความสะอาด จากนั้นนะครับที่บดกาแฟไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล็กเครื่องใหญ่เนี่ยมันก็จะมีตรง ด้านบนส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นถาดที่จะมีพวกเศษผงต่างๆหกอยู่นะ ทีนี้เราก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นครับ อ่า นี่อันนี้ ตัวใหม่ล่าสุดที่เราได้มานะ ชอบสั่งมาเพราะว่า มันไร้สายนะครับ แล้วก็สะดวกในการทำความสะอาด ก็เลยสั่งตัวนี้มาแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ แนะนำว่าหัวดูดนะครับ อย่างรุ่นนี้หัวดูดก็จะเป็นหัวแบบนี้นะ หัวเฉียงเฉียงหัวเล็กๆแบบนี้ มันสามารถ ซอกซอนเข้าไปตามท่อตามจุดต่างๆ ตามซอกโต๊ะเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ ใช้หัวแบบนี้นะ ที่สำคัญ ถ้าใส่ใจรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงหัวนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ปนกับการดูดพื้นหรือว่าสิ่งสกปรกอื่นๆนะครับ ผมจะแยกไว้ใช้สำหรับ bar กาแฟโดยเฉพาะเลยจะใช้กับบริเวณบนเคาน์เตอร์แล้วก็กับเครื่องชงกาแฟกับเครื่องบดกาแฟนะครับอ่ะทีนี้เราก็เริ่มได้เลยโดยการดูดด้านในนะครับ ซึ่งด้านในตัวเฟืองนะครับ ตัวเครื่องหลายๆเครื่องเนี่ยเฟืองก็จะมีเศษผงกาแฟติดอยู่ด้านใน เราก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดตัวเฟืองด้านในได้เลย เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับก็ ง่ายๆนะถ้าเครื่องใหญ่ๆก็สามารถ ลงไปได้ลึกๆแล้วก็ตัวช่องด้านบนก็จะค่อนข้างกว้างเราก็สามารถสอด เครื่องดูดฝุ่นสอดท่อลงไปทำความสะอาดบริเวณเฟืองได้เลยอันนี้คือการทำความสะอาดประจำวันนะครับถ้าการทำความสะอาดโถบดแบบในหนึ่งสัปดาห์หรือว่าในหนึ่งเดือนก็จะแกะเครื่องออกมาล้างมาเช็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือประจำวันหลังจากที่เราปิดร้านแล้วเนาะอ่ะทีนี้ตรงถาดนะครับ นะครับก็ง่ายมากๆนะครับสามารถปรับระดับความเบาแรงได้ตามที่เราต้องการหลักๆก็ประมาณนี้ก็คือให้เราใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดทำความสะอาดที่เหลือก็คือบริเวณเคาน์เตอร์นะครับตามซอกตามมุมต่างๆเนาะ หลังจากที่เราดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วดูดผงกาแฟอะไรเรียบร้อยแล้วก็เช็ดทำความสะอาดทั่วไปนะครับโดยใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดให้สะอาดนะครับเช็ด อุปกรณ์ก่อนนะอุปกรณ์ต่างๆเครื่องชงเครื่องบดต่างๆแล้วก็มาเช็ดที่บริเวณ เคาน์เตอร์ของเรานะครับเช็ดเคาน์เตอร์ให้สะอาด อันไหนที่เลอะ แล้วก็สามารถนำไปล้างได้เราก็นำไปล้าง ในทุกๆวันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำความสะอาดประจำวันของ bar กาแฟของเราไม่ว่าจะเป็น bar ที่บ้านหรือว่าเป็นที่ร้านของเรานะครับซึ่งการมีเครื่องดูดฝุ่นสักหนึ่งเครื่อง ติดร้านติด bar ไว้ก็สะดวกมากๆเศษผงกาแฟที่มันตกหล่นตามพื้นตามเครื่องชงตามเครื่องบดนะก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นซึ่งต้องระมัดระวังอย่างมากเพราะว่าไอ้ผงเล็กๆนี่แหละมันจะไปติดตามซอกตามกลไกของเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้นะครับนอกจากมันจะไม่สะอาดแล้วในระยะยาวมันก็จะมีผลเสียด้วยนะครับก็เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีนะในราคา สองพัน กว่าบาทนะครับยิ่งช่วงนี้กำลังจะมีโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ในอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะก็เดี๋ยวผมแนบลิงก์ของ Lazada ให้แล้วกันจากแหล่งที่ผมสั่งมานะครับคิดว่าในวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด น่าจะมีโปรที่พิเศษสุดๆเลยก็ไปติดตามกันแล้วกันนะครับใครที่สนใจแบบนี้นะครับก็ไปดูได้เลยเอาเป็นว่า คุ้มค่านะครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่นสักหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีน้ำหนักเบานะครับสะดวกที่สุดคือตรงมันมันไร้สายนี่แหละเราสามารถยกไปยกมาไปใช้ในที่ต่างๆได้ ง่ายๆนะ พอใช้งานเสร็จเราก็นำไป เสียบปลั๊กชาร์จไฟได้สะดวกดีครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก่อนจะปิดคลิปนะครับก่อนจะ ลากันวันนี้อีกจุดหนึ่งก็คือตรงพื้นนะครับอย่าลืมทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเพราะเศษผงเศษฝุ่นเศษกาแฟเม็ดกาแฟที่เราบดแล้วนะมันก็จะตกอยู่ตรงพื้นนะครับการมีเครื่องดูดฝุ่นดีๆสักเครื่องหนึ่งก็สามารถทำให้เราทำความสะอาดได้ง่ายและดียิ่งขึ้นครับเอาเป็นว่าวันนี้แกะกล่องรีวิวให้ดูเรียบร้อยแล้วสำหรับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ Deerma นะครับใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้เลย อร่อยกับบอยลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ